สวัสดีครับ fakarat muaythai cardio วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตีเข่าวงในนะครับเข่าโค้งเวลาเราปล้ำวงในนะครับกับคู่ต่อสู้ นะครับดูเราตามคลิปเลยครับผมเป็นการเด้งตีเข่าการตีเข่านะครับการยืน ยืนต้องยืนระยะแบบไหนแขนต้องอยู่ตำแหน่งไหนนะครับดูนะวิธีเด้งเข่าเด้งโค้งเด้งตึ้งแบบนี้นะครับ อย่างที่ควรรู้นะครับเวลาซ้อมเราจะไม่ใช้หัวเข่านะครับตีเราใช้ด้านข้างด้านข้างขานะครับมันก็จะ safe แล้วก็คู่ซ้อมของเราก็จะไม่เจ็บนะครับ เพราะว่าเข่าโค้งนี่เจ็บจริงๆนะครับเท้าหัวเข่าใส่เนี่ยมัน ปักเข้าไปตรงที่ชายโครงนี่จุกดันกันนะครับ นะครับการเด้งตีเข่าปุ๊บไหล่แขนตำแหน่งแขนดูก่อน อย่าเพิ่งมั่วนะครับผม เด้ง เราจะยืนแขนข้างไหนจับข้อแขนข้างไหนไหล่แขน เห็นไหมการตีเลยโยกโค้งมาข้างหลังแล้วก็เด้งตึ้งเข้าไป นี่คือวิธีการ ตีเข่าโค้งหรือเด้งตีเข่าตอนที่เราจับวงในที่ประกบ จะตีเข่าวงในกับคู่ต่อสู้นะครับบางคนนี่ไม่ฝึกเลยตีไม่เป็นนะครับโดนคู่ต่อสู้กอดลัดเดินจุกท่าเป็นเลยเนี่ยเราต้องมาฝึกนะครับผม นี่คือวิธีการ ฝึกตีเข่าวงในนะครับสำหรับเข่าโค้งขอบคุณมากๆครับ